ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ บ่าวโจ้เมืองอุบลอีกแล้วครับท่านนะครับ วันนี้เราพบเจอกันที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะฮะอันนี้ เป็นสินค้าที่เรายังไม่ได้ขายนะครับคันนี้ก็คือ พูดง่ายตามภาษาบ้านเรานะครับหลุดมัดจำนะครับคันนี้เป็น 120 รุ่น 8 มีระบบลายหัวเจาะมาด้วยครับ มาดูนะฮะว่าจะสวยถูกอกถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้ นะครับถ้าท่านลองระบบเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือพร้อมส่งได้เลยนะครับตัวนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะฮะซีลกระบอกบูชสลักนะครับความร้อนรั่วซึมนะครับแอร์เมนูแอร์แล้วก็ไฟฟ้า อันนี้ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเฟชเชอร์ก็จับให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี้เป็นไบแท็ก50 เซนนะครับ โดยที่เราทำการกลับบูชโซ่ให้ นะครับนี่ตัวนี้เรากลับบูชให้นะครับนี่ กลับบูชโซ่ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเสริมเฟรมนะที่จะขาดไม่ได้แล้วก็ roller นะครับลูกรอกล่างนะครับ ก็พูดกันบางท่านก็เรียก roller บางท่านก็ลูกรอกล่าง อันนี้เดิมๆนะครับ อันนี้เดิมๆหมดแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้องเขายังดีอยู่นะครับ carrier นี่ก็เดิมครับ carrier เดิมนะครับ แล้วก็บูชสลัก เราก็ทำการกลับให้น้ำมันตัวเดินนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ มีเปลี่ยนน้ำมันตัวเดิน น้ำมันสวิงนะฮะน้ำมันเครื่อง น้ำมันโซล่าน้ำมันไฮดรอลิก อันนี้คือยก ทั้งเซตเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือเราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำสีให้ใหม่ นะครับ ระบบสี ก็คือตัวนี้ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ เป็นลายเดิมก็คือ 120 รุ่น 8 นะครับ ตัวนี้มีระบบปรับ control มานะครับ ตัวนี้มีตัวปรับ control มาให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ อันนี้เราใส่แบตเตอรี่เก่าญี่ปุ่นให้ท่านนะครับ แล้วก็ คอยล์ เย็นของแอร์นะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ อุปกรณ์ไส้กรองต่างๆ เปลี่ยนใหม่นะครับ ไส้กรอง อันนี้กรองอากาศ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับ เอ๊สาวที่ไหนเนาะโทรมา ครับบางนาครับ ครับผม อ๋อเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับแป๊บหนึ่งพอดีผมติดรีวิวอยู่ ครับครับได้ครับ นะครับไส้กรองอันนี้เราก็เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะฮะระบบไส้กรองนะครับก็พูดง่ายคือไปถึงท่านก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนี้เราทำการเซตให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แต่ก็อุปกรณ์ไฟฟ้าครับตัวเช็คให้ใหม่นะฮะนี่ ตัวนี้มาสวยนะครับตัวนี้มาพร้อมกล้องมองหลังครับ นี่ครับรุ่นใหม่จะมีเป็นกล้องมองหลังแล้วนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะติดให้ท่านใหม่โลโก้เป็นโคมาสุอันนี้เป็นสติกเกอร์ 3M นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นของ 3M นะครับที่เป็นสติกเกอร์ที่เราใช้ นะครับก็คือเป็นสติกเกอร์เกรดดีมาดูทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกนะครับนี่อย่างที่บอกไป นะครับนี่ปั๊มไฮดรอลิก นะครับเดิมๆแล้วก็ไส้กรองอันนี้กรองโซล่า2ลูกครับ กรองน้ำมันเครื่องนะแล้วนี่ตัวนี้นะครับเป็นกรอง ไหลกลับนะครับหรือว่าตัวดักกลับของ อุปกรณ์ลายหัวเจาะอันนี้มีนะครับของเก่าญี่ปุ่นจะมีแบบนี้มานะครับนี่เป็นมาตรฐานเลย ปั๊มนะครับไม่มีรอยแกะเลยนะครับปั๊มเดิม ครับไม่มีรอยแกะไม่มีการปรับแต่งนะครับตัวนี้มาสวยมากนะครับเพราะตัวนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 5,000 หน่อยๆนะครับตัวนี้มาสวยนะครับส่วน อุปกรณ์ของเหลวนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับน้ำมันเครื่องก็อย่างที่บอกไปนี้เราเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยตัวนี้มีกระจกมองข้างซ้ายขวามาด้วย นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับอย่างที่บอกไปอันนี้คือระบบลายนะครับอันนี้ลายแท้จากญี่ปุ่นมาเลยนะครับนี่ ครับเป็นระบบลายแท้เข้ามาเลยนะฮะแล้วก็เช่นเคยครับบูชสลักในจุดนี้เราทำให้ท่านใหม่หมดบูมต่องอาร์มนะครับก็ทำให้ใหม่ นะครับแล้วก็กลางบูมอันนี้ก็ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับโคนบูมก็เปลี่ยน นะครับก็จะมีโคนบูม เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตูดกระบอกยกพูดง่ายก็คือสลักนี้คือเราทำการตรวจเช็คให้ท่านคว้านรูแล้วก็เปลี่ยนบูชสลักให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับหน้าอาร์มเราก็เสริมให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าอาร์มเสริมให้เรียบร้อยแล้ว บุ้งกี อันนี้เป็นบุ้งกีเดิมมาจากรถเลยนะครับนี่เป็นของโคมาสุเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นบุ้งกีขนาด 0.45 นะครับ ในตัวนี้นะครับแต่ถ้าอุ้มๆนี้ก็อยู่ประมาณครึ่งคิว นะครับอันนี้เป็นสีฟันเป็นแบบร้อยบน นะครับ แล้วก็ระบบไฟ ส่องสว่างนะครับเราติดให้ท่านซ้ายขวา นะ ติดไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง นะครับแล้วก็มีไฟเลนให้ท่านนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวามีให้เรียบร้อยเสื่อนซีลกระบอกก็อย่างที่บอกไปครับเช็คให้ใหม่หมดเลย มาดูระบบภายในนะครับระบบภายในนี่ ระบบภายในนี่ออกมาสวยเลยนะครับ นี่ สวยสดงดงามนะเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปครับอุปกรณ์ภายในนี้เราทำการล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับไม่ต้องกังวลนะครับระบบไฟฟ้าเช็คใหม่เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในกันก่อนนะฮะ อึ๊บ นี่ อุปกรณ์ภายในนะฮะ ล้างขัดทำความสะอาดให้ท่าน นี่สวยสดงดงามครับ นี่นะขออนุญาตถอดรองเท้านะเพราะว่าเขาเพิ่งจะล้างมาเมื่อกี้นะครับอันนี้วิทยุนะครับเราก็ติดใหม่ นะครับ อึ๊บ นี่ อันนี้สวิตช์ไฟนะครับอันนี้จะเป็นบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อกสวิง นะครับ ขออนุญาตเปิดสวิตช์ครับ เดี๋ยวดูดีว่าระบบเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ กล้องมองหลัง ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 5,033 ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราดูซิว่า เมนูเป็นภาษาไทยยังโอ้เป็นเมนูภาษาไทยให้แล้วนะครับอันนี้อัพเป็นเมนูภาษาไทยให้นะนี่ กับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นออโต้นะครับ ครบเซตครับโหมดการทำงาน นะครับมีโหมด P E L แล้วก็ B หัวเจาะนะฮะ แล้วก็เตากระต่ายนะครับก็คือตัวนี้ครับโลไฮ ที่ฉีกกระจก แล้วก็ที่ปัด นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงกดปุ่มแต่นะตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้เป็นการตรวจเช็คใหม่ครับอันนี้มีออดถอยหลังด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะได้ยินเสียงออดถอยหลังตัดตัด นะครับ นะครับ อ้าว บ่ดังจ้อย นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองระบบกันอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแตนครับฝั่งนี้ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น โหมด <coughs> กำลังนะครับของอาร์ม ครับอย่างเช่นเคยอ๋อนี่กุญแจเรายังไม่ได้ปั๊มนะกุญแจนี่มีดอกเดียวนะครับก็จะมีสวิตช์ไฟนี่ ตัวล็อกสวิงนะครับแล้วก็มีไฟ บนหัวเก๋งบอก ครับนะครับเดี๋ยวเรามาลองระบบกัน สักแป๊บหนึ่ง ให้ตากล้อง วันนี้เราอยู่กับตากล้องสองคนครับ <laughs> อ๋อเปิดแล้วนะ ขออนุญาตปิดประตูนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ความเงียบ นะครับภายในเก๋ง อันนี้ก็จะเนินๆหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเสร็จ แป๊กกี้นะฮะ อันนี้ผมเร่งที่สุดนะครับเราจะมาลองระบบออโต้กันก่อน ยกครับ เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ ตัวเดินครับ มาลุยกันเลยครับ โอ้พื้นไม่นิ่งครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตถอยหลังหาพื้นนิ่มๆก่อน พอได้อยู่ครับ ครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็น PC 120 รุ่น 8 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบลายหัวเจาะมาเลยนะครับคันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าคุณลูกค้า มัดจำแล้วนะครับลูกค้าขอยกเลิกนะครับอันนี้เราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะคันนี้ นะครับก็กิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะฮะตอนนี้ก็คือลองระบบเสร็จสรรพเรียบร้อยครับพร้อมส่งเลยนะครับสำหรับเจ้า120 รุ่น 8 นะฮะ นี่ทำใหม่หมดนะครับทุกอนูทุกระบบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชสลัก ไฟฟ้านะฮะ แอร์ ฟิล์มนะครับแล้วก็ตัวนี้เมนูภาษาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวซีเรียนสูงนะครับนี่ โอ้เสียงสวิงนิ่มๆเลยครับ เอาอันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 5,033 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ค่าตัว อยู่ที่ 1,850,000 บาทนะฮะ สำหรับคันนี้สำหรับท่านใดนะที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะฮะ ราคานะฮะท่านมาลองระบบก่อนนะฮะเรื่องราคาเรามาคุยกันนะฮะอันนี้ราคาคร่าวๆนะฮะท่านจะต้องการแบบไหนจะสด นะครับหรือจะผ่อนนะครับเรามีให้ท่านเลยนะฮะถ้าท่านจะผ่อนเราก็มีระบบไฟแนนซ์รองรับครับถ้าท่านสดเราก็ มีเทเลอร์จัดส่งให้ท่านครับ จ่ายสดนะฮะส่งได้เลยนะฮะถ้าจะไฟแนนซ์ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะรู้ผลนะฮะ นี่โอ้นิ่มครับ โอ้เสียงสวิงเงียบดีครับ เนี่ย โอ้เสียงเบรกใช้ได้ครับ เบรก เบรกใช้ได้ครับ อันนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับเจ้า120รุ่น8คันนี้นะฮะเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% นะฮะสินค้าของเรานะครับมีการรับประกัน นะฮะสินค้า1เดือนเต็มนะครับรับประกันทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ความร้อนโหลดไม่มีแรง นะฮะตัวเดินปั๊มไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ครับเรามี รับประกันให้ท่านนะฮะ1เดือนเต็มนะครับเลย1เดือนไปนะครับเรามีทีมช่างนะฮะไว้บริการท่านนะฮะก็ค่าแรงค่าใช้จ่ายเราก็ ว่ากันไปนะฮะ เอ้า โยกหน่อยนะเพราะว่าพื้นมันไม่เสมอนะสำหรับคันนี้ โอ้แอร์เย็นมากครับ เย็นจนหนาว นี่ <laughs> นะครับก็สำหรับเจ้า120รุ่น8คันนี้นะครับก็จัดได้ว่าพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับกับค่าตัวน้องเขาที่ราคา 1,850,000 บาทนะครับราคานี้ก็มาลองดูครับว่าจะถูกใจราคาที่เท่าไหร่นะฮะก็มาว่ากันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบแรงหัวเจาะมานะครับใบแท็ก50 เซนนะครับถ้าท่านชอบสเปคนี้นะครับก็กิ้งกลางมาได้เลยครับเบอร์โทรขึ้นด้านล่างนะฮะยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมบ่าวโจ้เมืองอุบลพร้อมกับตากล้องแสนสวยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อนะครับแล้วเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ